สวัสดีครับ กับผมนายอัศวินอินตาพวง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยปราบ อำเภอปลวกแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1วันนี้กับผมจะมานำเสนอนวัตกรรมครับ การพัฒนาการอ่านออกเสียงภาษาจีน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านห้วยปราบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ที่นี่เหอผังเจียเสี่ยวเฉีย โรงเรียนบ้านห้วยปราบ ผลงานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3ประเภท On Demand ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังและรับชมกันเลยครับ
นวัตกรรม Innovation วิชาภาษาจีนเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยนายอัศวินอินตาพวง ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนบ้านห้วยปราบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ครับ นวัตกรรมที่เลือกใช้กับรูปแบบ On Demand ก็คือ Google Sites โดยกระผมได้จัดทำการพัฒนาการอ่านออกเสียงวิชาภาษาจีนเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านห้วยปราบครับ ขั้นตอนวิธีการพัฒนานวัตกรรมนะครับ โดยใช้การขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ PLC ร่วมกับรูปแบบวิธีการ Plan Do Check Act ครับ Plan นะครับ มีการศึกษานโยบาย Do นะครับ มีการจัดกิจกรรม Check มีการติดตาม แล้วก็ Action มีการสรุปผลครับ มีการสรุปผลการจัดการเรียนรู้โดยการนำข้อมูลย้อนกลับมาครับ Google Sites คืออะไร ทำไมครูผู้สอนถึงเลือกมาเป็นนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ครับ แหล่งการเรียนรู้ Google Sites ให้บริการฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย พื้นที่จัดเก็บข้อมูลไม่จำกัด มีแกดเจิตมากมายให้ใช้งานได้ง่ายครับ นี่ก็คือตัวอย่างของแบบเรียนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Google Sites วิชาภาษาจีนเพิ่มเติมนะครับ ท่านคณะกรรมการนะครับสามารถสแกน QR code นี้นะครับเพื่อเข้าไปรับชม Google Sites ได้ครับนะครับใน Google Sites นะครับก็จะมีใบงานครับใบความรู้นะครับที่เราจะทำในรูปแบบของ e-book นะครับพยายามเน้นสีสันต่างๆครับมีสื่อวิดีโอนะครับ on demand นะครับที่แปะอยู่ใน Google Sites ของเรานะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เข้ามารับชมนะครับเราพยายามเน้นสีสัน เน้นตัวของครูนะครับเพื่อเป็นการดึงดูดนักเรียนครับและการประเมินผลนะครับการส่งงานย้อนกลับ Comment and Feedback นะครับโดยใช้วิธีการนำส่ง Google Sites นะครับไปที่ไลน์กลุ่มสายชั้นครับมีการประสานงานติดต่อกับครูประจำชั้นนะครับและนี่ก็คือตัวอย่างผลงานนักเรียนนะครับที่ได้มาจากการ Comment and Feedback ครับโดยที่นักเรียนส่งคลิปกลับมานะครับแล้วเราก็มาทำในรูปแบบของอินโฟกราฟิกครับเพื่อเป็นการที่กระตุ้นนักเรียนอีกทีหนึ่งนะครับนักเรียนคนอื่นๆ ให้เขาได้พยายามฝึกฝนนะครับในการอ่านออกเสียงครับโดยเราได้มีการทำใบอินโฟกราฟิกนะครับทบทวนภาษาจีนครับแต่ละเรื่องครับซึ่งในนี้นะครับก็จะมี QR code ของ YouTube นะครับที่เด็กๆสามารถรับชมการอ่านออกเสียงได้ครับเรามีการประเมินผลเชิงคุณภาพนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะได้เห็นได้ว่านักเรียนมีคะแนนทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกเสียงตัวเลขภาษาจีนนะครับสูงขึ้นถึงร้อยละ 87.23 หลังจากที่เรามีการใช้นวัตกรรมนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็มีการสรุปผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมปีศึกษานะครับปีที่ 3 นะครับโรงเรียนบ้านห้วยปราบนะครับ ซึ่งแต่ละหัวข้อนะครับก็มีคะแนนเฉลี่ยนะครับทุกๆประเด็นพิจารณามากกว่า 80%ครับ แล้วก็มีการสะท้อนผลการนิเทศด้วยกระบวนการนิเทศแบบคลินิก และชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ครับร่วมกับคณะผู้บริหาร แล้วก็คณะครูที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือตัวอย่างของการจัดการเรียนรู้การสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ on demand ครับแบบเรียนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Google Sites ครับเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และนี่นะครับก็คือตัวของ Google Sites วิชาภาษาจีนเพิ่มเติมโรงเรียนบ้านห้วยปราบนะครับ โดยกระผมเป็นผู้จัดทำขึ้นมาครับครูอัศวินอินตาพวงตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ในตัวของ template นะครับหรือแบนเนอร์ของตัวของ Google Sites นะครับเราพยายามเน้นเป็นสีสันนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดนักเรียนระดับประถมครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมีการทำประชาสัมพันธ์วิชาภาษาจีนเพิ่มเติมรูปแบบ on demand ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะครับไว้ในรูปแบบนี้นะครับเพื่อให้เขาเข้ามาแล้วเขาเห็นว่าตอนนี้นะครับงานวิชาภาษาจีนเพิ่มเติมมีงานอะไรบ้าง วิธีการส่งงานเป็นอย่างไรนะครับในการสแกนเข้าดู QR code ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับให้นักเรียนสามารถเข้ารับชมวิดีโอได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทบทวนคำศัพท์วิชาภาษาจีนเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น4เรื่องนี้นะครับ เราก็มีการทำเป็นในรูปของอินโฟกราฟิกนะครับ เอามาไว้เด็กๆสามารถเข้ามาแล้วอ่านทบทวนได้ เราก็มีใบความรู้วิชาภาษาจีนเพิ่มเติมรูปแบบ on demand นะครับ ซึ่งเด็กๆนะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะสามารถคลิกขยายใหญ่เพื่อเข้าไปดูดาวน์โหลดได้นะครับ อย่างเช่นนี้ครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราพยายามเน้นในเรื่องการ์ตูนนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดนักเรียนระดับประถมศึกษานะครับ เพราะว่าพยายามเน้นใส่สีสันเข้าไปใช่ไหมครับ ให้เด็กๆเข้ามารู้สึกว่าเกิดความผ่อนคลายและเกิดความที่รู้สึกอยากเข้ามาเรียนกับเราครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใบงานใช่ไหมครับ ตัวใบงานนะครับ เราก็จะมีการให้นักเรียนสามารถกดขยายใหญ่เพื่อดาวน์โหลดนะครับ เขาสามารถปริ้นไปทำนะครับ หรือว่าสามารถแคปหน้าจอจากตัวใบงานนี้ได้ครับ หรือสามารถจดนะครับทำใส่ลงสมุดนะครับ แล้วแต่ความสะดวกเลย แล้วก็สื่อวิดีโอภาษาจีนนะครับ เราก็นำมา ที่เรา สร้างไว้ที่ YouTube ใช่ไหมครับ เราก็ transfer มาใส่ใน Google Sites ของเราครับ ซึ่งเราก็เรียงตามหัวข้อไปนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เด็กๆสามารถเข้ามารับชมได้นะครับ อย่างเช่นคลิปวิดีโออย่างนี้คลิปวันแม่ครับ ไม่ได้เป็นคลิปงานที่เราสั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าเด็กก็สามารถเข้ามารับชมนะครับ เพื่อเป็นการฝึกฝนภาษาจีนไปในตัวครับ รวมถึงคลิปเก่าๆของเรานะครับ แล้วก็นี่จะเป็นผลงานนักเรียนนะครับ ที่เรารวบรวมไว้นะครับ ในรูปแบบของ on demand ใช่ไหมครับ เด็กเรียนจากคลิปวิดีโอแล้วก็นำมาเป็น feedback นะครับนำมาทำต่อนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของคลิปนะครับ เช่นนี่คือคลิปท่องกีฬาภาษาจีนนะครับ ใช่ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นคลิปของการนับเลขภาษาจีน ซึ่งเด็กๆนะครับเขาก็จะพยายามอัดคลิปด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งถือว่าเขาพยายามและพัฒนามากๆเลยครับ ที่เขาดูคลิปจากคลิปของเรานะครับ แล้วก็มาอัดกับตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งกลับมา แล้วเราก็นำทำมาในรูปแบบของอินโฟกราฟิกแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการดึงดูด เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนคนอื่นๆนะครับ ได้สนใจแล้วก็พยายามที่จะส่งงานกับเรากลับมาครับ ซึ่งนี่ก็คือคลิปตัวอย่างครับ เช่นอย่างนี้ก็คือคลิปตัวอย่างท่องวันภาษาจีน ท่องสีภาษาจีนครับ อันนี้คือรูปบรรยากาศครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคำศัพท์ภาษาจีนนอกบทเรียนนะครับ ซึ่งเราก็พยายามทำครับ ซึ่งก็คือจะมีคำศัพท์หลากหลายอย่างนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับที่เราสอนในห้องเรียน เราก็พยายามเอามาใส่ไว้เพื่อเวลาเด็กๆเข้ามาทำให้เขามีตัวเลือกที่จะเข้ามาเรียนดูครับ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นรูปภาพกิจกรรมต่างๆนะครับ ของวิชาภาษาจีนครับ อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างของน้องๆที่เขาออกเสียงภาษาจีนต่างๆนะครับ ที่เรานำมาให้รับชมครับ และนี่ก็คือตัวอย่างสื่อวิดีโอการสอนของครูนะครับ ที่เผยแพร่ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ ตอนนี้มียอดวิวมากกว่า 1,000 วิวแล้วนะครับ
大家您好สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่สื่อวิดีโอภาษาจีน เรื่องฉันชอบสีแดงเหยียนเซอร์ วิชาภาษาจีนเพิ่มเติม โดยเหล่าซือออสการ์ครูอัศวินอินตาพวงครับ โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้เฮอพังเจียเสี่ยวเสีย สื่อวิดีโอภาษาจีน เรื่องฉันชอบสีแดงเหล่าซือออสการ์จะทำโดยครูอัศวินอินตาพวง โรงเรียนบ้านห้วยปราบสพประยองเขต1ครับ ฉันชอบสีแดง我喜欢红色คำสั่งนะครับ ให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาจีน เรื่องฉันชอบสีแดง จากบัตรคำที่เราซื้อได้จัดทำขึ้น ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนของโรงเรียนบ้านห้วยปราบครับคำศัพท์เรื่อง我喜欢红色ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ ดูซิว่าวันนี้เราซื้อมีคำศัพท์อะไรมาสอนนักเรียนกันบ้างนะคำแรกครับวอ วอออกเสียงสิครับ วอ วอก็คือฉัน หรือตัวเราเองนั่นเอง เราออกเสียงว่าวอ ครับ การชอบล่ะครับ การชอบนะครับ ภาษาจีนเราออกเสียงว่าสี่ฮวนสี่ฮวน สี่ฮวนแปลว่าชอบสี่ฮวน สีแดงเราออกเสียงว่าหงเซ่อ หงเซ่อ หงเซ่อคือสีแดง นักเรียนออกเสียงสิครับ หงเซ่อ หงเซ่อเก่งมากครับ รวมประโยคเป็น我喜欢红色
และต่อไปนะครับนี่ก็คือตัวอย่างผลงานนักเรียนนะครับ ที่เขาจะมาท่องสีภาษาจีนให้เราฟังกันนะครับ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1 ครับ
红色สีแดง 黄色สีเหลือง 蓝色สีฟ้า วีเซอร์สีเขียว เฉิงเซอร์สีส้ม จื่อเซ่อสีม่วง 粉红色สีชมพู 黑色สีดำ 我ฉัน 喜欢ชอบ 我喜欢红色ฉันชอบสีแดง
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมผลงานนวัตกรรมของกับผมครับ ขอบคุณครับ เสียเสียตาเจียจ่ายเจียน